ได้ยังเหมือนเดิมเลยได้แต่คิดมันผิดไหมที่ตัวฉันยังผูกใจเจ็บอย่างนั้นโอ้โหมีบ้างไหมสักคนที่เข้าใจความอัปยศที่เกิดกับฉัน
ศักดิ์ศรีคำพ่อมันลายสิ้น เกิดเป็นมนทินที่ฉันไม่เคยก่อ กัดกินจิตใจไปจนท้อ ตัดพ้อเพียงเพราะทำใครผิดหวัง ผู้ใดทำชั่วไม่ละอายก็หายสักดาจงระวังหักล้างครั้งนั้นฉันยังจำฝัง เวรกรรมจะตามมาเพื่อลงทันและที่มันเคยทำกับฉัน
มัน ได้ยังเหมือนเดิมเลยได้แต่คิดมันผิดไหมที่ตัว
สวัสดีค่ะ Roger flight level one four zero English two six Foxtrot Yankee current Q N H one zero one one A T C current available.
City copy ครับ
Bangkok Air two nine nine clear to Phuket Aerodrome via Whiskey one four maintain flight level one four zero squawk four two six zero.
Bangkok two nine nine clear to Phuket via Whiskey one four flight level one four zero squawk four two six zero
Bangkok Air two nine nine request
สิ้น เกิดเป็นมนทินที่ฉันไม่เคยก่อ กัดกินจิตใจไปจนท้อ ตัดพ้อเพียงเพราะทำใครผิดหวัง ผู้ใดทำชั่วไม่ละอายก็หายสักดาจงระวังหักล้างครั้งนั้นฉันยังจำฝัง เวรกรรมจะตามมาเพื่อลงทันและที่มันเคยทำกับฉัน
มัน